สวัสดีครับ มาอัปเดตอาการน้องที่โดนตากแดดนะครับ นี่ครับจากเขียวๆนะครับ ตากแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองอะ มันเดิมมันเดิมมันขาดน้ำเป็นต้นทุนอยู่แล้วอะ พอโดนแดดปุ๊บไปเลยอะ ส่วนต้นนี้ก็โดนนิดหน่อย ยังสวยอยู่ เอ้ยไอ้นี่ก็หนักเลยครับ ยุบไปเลยอะ โห เสียไปเลย ต้นนี้ก็สวยด้วย โอ้ซิโตจะเป็นยังไง เขาจึงจริงๆแล้วอ่ะเผลอแค่นิดเดียวเองนะ แดดมันมาโดนจริงๆ ช่วงหน้าช่วงหน้าร้อนมัน ตำแหน่งพระอาทิตย์มันเคลื่อน เนี่ยเหมือนต้นนี้มันมันมาโดนแค่ครึ่งครึ่งกระบะครับ ต้นอื่นไม่เป็นไรอ๋อตรงนี้อีกหนึ่ง อันนี้ก็โดนเฉียวๆไปมั้ง ก็ไม่ไม่น่าเกลียดอะไร มันต้องค่อยๆให้มัน โดนแดดทีละนิดทีละนิด อันนี้ไปโดนแบบเต็มๆ เรียบร้อยเลย แต่คิดว่าน่าจะรอดนะ คิดว่าน่าจะกลับมาเขียว ข้างล่างยังเขียวอยู่ป่ะ โอ้โห ไม่เหลือเลย เฮ้ย ยังมีเขียวครับ ต้นเนี้ยชอบมากวันแบน ตากนิดหน่อยตายเลยเหรอ ถ้าไม่ตายจะเอามาโชว์อีกทีนะครับ นี่ครับ